อืม เราจะพูดว่าอะไรนะ เราจะพูดว่า Subway Mac and Cheese เนี่ย ที่มันราคา ห้าสิบเก้า บาทจาก Subway Subway Mac and Cheese เป็นมักโรนีชีสจาก Subway ราคา ห้าสิบเก้า บาท วันนี้เราจะมารีวิวดูกันว่าปริมาณที่ได้เนี่ย เยอะไหม รสชาติเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับผม มันเว้นนานไปนิดนึงใช่ไหม พูดถึง อ่า มันอาจจะแล้วก็จะมีเสียง มีเสียงแบบ ตึงตึง ตึงตึง ตึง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  ตึงตึง Subway Mac and Cheese เป็นมักโรนีชีสจาก Subway ราคา ห้าสิบเก้า บาท วันนี้เราจะมาดูกันว่าได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมพองธนรัตน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON Channel ของเราทำรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่วันนี้ด้วยความที่สั่ง Subway มาแล้ว หารีวิวเกี่ยวกับ Subway Mac and Cheese ไม่ได้เลยก็เลยต้องสั่งมาแล้วก็ ห้าสิบเก้า บาทมันได้ถ้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าขนาดของ ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยที่จริงมันได้เยอะไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าเราดูในกล้องเนี่ยสังเกตว่าถ้ามันอยู่ใกล้กล้องนะครับ มันจะใหญ่ แต่ถ้ามันอยู่ไกลกล้องเนี่ยมันจะเล็ก และมันจะเล็กลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เราจะมาวัดกันก่อนนะฮะว่าถ้วยเนี้ยมันได้ขนาดเท่าไหร่นะครับเผื่อท่านไหนกำลังตัดสินใจซื้อจะสั่งเพื่อแอดเข้ามาในเมนูประกอบกับโปรโมชั่นต่างๆ จะได้ตัดสินใจถูกนะฮะว่าจะเพิ่ม ห้าสิบเก้า บาทเป็นมักโรนีชีสถ้วยเล็กตัวนี้หรือว่าเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า บาทได้ Subway ได้ Subway แซนด์วิชอีกอันหนึ่งนะครับผม โอเค เราลองดูขนาดนี่นะครับอ่าถ้วยนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเอ็ด เซนติเมตร ความสูง หกจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ที่ฐานถ้วย แปด เซนติเมตร นะครับ อ่า สิบเอ็ด หกแปด นะครับ อ่า ถ้าเกิดอยากหาพื้นที่ก็ลองไปหาในสูตรภาคตัดกรวยกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้หาให้ดูกันเนาะ ก็ตัวมักกะโรนี แล้วก็ แล้วก็เขาแถมช้อนพลาสติกมาให้ด้วยนะครับ ตัวมักกะโรนีก็แปะเป็นสกอตเทปกันฝาหลุดมาสองฝั่ง แล้วก็ด้านบนมีเจาะรูระบายอากาศนิดหนึ่ง โอเค เราลองเปิดออกมาดู อ่า ตัวมักกะโรนีที่อยู่ภายในถ้วยก็จะไม่ได้เต็มถ้วยขนาดที่บอกไปนะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้ คิดซะว่าเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถ้วยนะครับ ก็จะเป็นมักกะโรนี แล้วก็ชีส รู้สึกไม่มีอย่างอื่นอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นไงบ้างอืมในส่วนของรสชาตินะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนเอามักกะโรนีมาคลุกกับชีสเนี่ยครับ แต่ว่าความเค็มของชีสเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นไปขั้นสูงมาก แล้วก็มีความหวานเพิ่มเข้ามาที่ประมาณตรงกลางๆ เวลารับประทานเนี่ยเข้ากับความมันของตัวเส้นมักกะโรนีถือว่ากลมกล่อมดีทีเดียว แต่ว่ากินเยอะๆก็อาจจะมีความเลี่ยนได้นิดหนึ่งนะฮะ